สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าท่าทั่วโลกนะคะ มานี่ กินขนมจีนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าดคือลายคือตุ๊กแกอ๋อวันนี้มาลายทั้งหมดเลยนะ ลายมันตุ๊กแกเลย กับแก่พี่น้องกับแก่ กินกับปุ่นจ้ะพี่น้อง
อากาศก็ไม่ดี เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดโอ้เส้นใหญ่ดีนะนี่
นี่เส้นใหญ่ กินก่อนจ้า วันนี้ กินให้แซ่บ ไม่ต้องรีบร้อน
พรุ่งนี้ไม่ได้ทำงาน
พรุ่งนี้ไม่ทำงาน ก็กินแต่ต้องกินรีบร้อนแล้วก็เหนื่อยกินเนาะเหนื่อยเนาะ
ใช่เวลากินข้าวรีบๆทำให้อ้วน
มันไม่เคี้ยวไง
อัดเอา
จริงพี่
อัดเอาอัดเอา
คนเฮากันกินข้าวแล้วฟ้าวกินนะบ่ยำพี่น้องมันก็อ้วนเด้เพราะว่า มันอันนั้นนะพี่น้องเนาะมันอัน เขาบอกว่ากินข้าวบ่ได้ยำมันบ่ย่อยดีปกตินะมันเฮ็ดให้เฮาอ้วนนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงจ้ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องโกหก กันยังว่ากินข้าวต้องกินซาๆแล้วมันได้ยำละเอียดละเอียดแล้วมันก็สิบ่ค่อยนั่น
ขนมจีนงามดีนะ
ล้มแล้ว อัน ทุกคนก็ไปทำงานแรกๆก็หุ่นดีพอเอาไปมาบานแต่เลยไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเนาะ อ้วนกันใหญ่โตมโหฬาร
คนที่โรงงานมาทำงานแรกๆผอมลงคงแข็ง ทำยังไม่ได้ถึงปีเลยอ้วนถึกเห็นในโทมัสไหม
เออ
อ้วนจนหน้าแหกเลย
อ้วนยังไงนะแหก
อ้วนหน้าแตกไงหน้ามันแตกเลย
อ้วนอ้วนจะน่ากลัวอ้วนน่าแหก อ่ะ ยกเอา
ก่อนมันหุ่นดีดีเนาะมันมาใหม่ๆอ้วนมาก
เริ่มอ้วนมากเนาะ แซ่บ แซ่บจะแซ่บ
ออดแอด ไม่มีถั่วหาซื้อถั่วไม่ได้
กินไป กินเยอะๆ
ตั้งตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้มันสะดวกพี่ มันจะได้ไม่ เหมือนที่เรากินที่แม่ค้าก็จะวางผักไว้อย่างนี้นะพี่เนาะ แม่ค้าก็จะวางผักไว้เป็นกะละมังผักนั้นผักนี้เนาะเอาขยับเข้ามา เอาขาเข้ามาสิคะคุณพี่ขา โต๊ะเลื่อนได้
นี่เอง
นี่ ถ้าหนู ทานน้ำยามันร้อนๆแล้วมันจะเผ็ด
อืม
เผ็ดแล้วแสบปากแล้วไม่ไหว
ซุ่มซ่ามนะฉันอะ ผม
เรามากินกันได้จ้ะเด้อ พี่น้องกินข้าวย่างจ้า ฝากมากินน้ำกัน
กินขนมเส้นกัน
กินขนมจีน
ขอบคุณขอบคุณ ขนมจีนที่ไหนไทยกินขนมไทยนะ ของเผ็ดทำไมถึงเรียกขนม ขนมมันก็ต้องหวานเลยนะ เรียกขนมได้ไงกินกับพริก แกง แกงอะไรนะ แกงข้าวปุ้น
แซ่บจะแซ่บ
อร่อยมาก
เลยไหม
ได้ชวนเพื่อนกันมาแล้ว
ไม่ได้ชวน ไม่เจอ ก็เลยไม่ชวนเลย ที่ออสเตรเลีย เขาแต่งงานกันเทศกาล เขาแต่งงานกัน พราย แต่ที่พรายที่เบอร์มิงแฮมมันแพงเนาะ แพงเข้าไปไม่ไหวว่ะตั้ง50 ปอนด์น่ะ
50 ปอนด์เข้าไปดูได้ทั้งงานเลย
โห
เข้าไม่ถึงหรอกคนเยอะจ้ะ
50 ปอนด์นั่นไหม2,000 กว่าบาท
โอ้โหเยอะมากเลยนะ คนเยอะมาก สงสัยเบอร์มิงแฮมจัดมาทั่วประเทศเลยนะ
หืม
ที่เบอร์มิงแฮมจัดงานสงสัยมาทั่วประเทศเลยนะ
น้องของที่นี่แหละ ก็ของที่นี่แหละ
คนมันรู้มันก็มาทั่วประเทศนะ
พี่น้อง เดี๋ยวกลับเมืองไทยก่อนไปกินสิล่ะ แต่ว่าสิกินได้บ่ล่ะ ข่อยสิไปกินทุเรียนเอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นมีสวนทุเรียน ข่อยสิไปกินให้น้ำใจเลย กลับมาสิอ้วนซ้ำสร้าง
ห่อเม็ดมันมาเผื่อด้วยนะ
<laughs>
มีสวนทุเรียนไม่เคยได้กินทุเรียนเขาสักลูก
ข่อยสิห่อเม็ดอันในมันมาหักฝากเลยเพิ่น
นี่ก็ไปธุระ ปะปัง เช้ายันมืดอย่างเงี้ย
เออเป็นมีสวนทุเรียน แต่เพิ่นก็บ่ค่อยได้นั่นหรอกบ่ค่อยได้กลับบ้านไปกิน จนทุเรียนเสียน จนต้นทุเรียนสิล้มตายนี่จากมันแล้ว
ไปมาแล้วมีแต่ทุเรียนใหม่
มีทุเรียนใหม่เหรอ เนาะ
ต้นปลูกใหม่นั่น ตอนนั้นที่ว่า ไฟมันลาม
ตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นก็ปลูกใหม่กี่ต้น
เยอะ
400ต้น
400มันข้างหลัง
แล้วแต่ก่อนล่ะ
ก่อนมันมีไม่มากเท่าไหร่
กี่ต้นประมาณ
ไม่รู้ นับไม่ถูก
ส่วนมากจะปลูกหมอนทองใช่ไหม
จะมีหมอนทองก้านยาว
แต่ช่วงนี้มันเหม็นเนาะ
ทุเรียน <laughs> ก็เหม็นทุกยี่ห้อแหละ
ไม่ช่วงนี้มันเหม็นพิเศษเลยพี่ ที่มันเหม็นพิเศษเลยทุเรียนอ่ะ
ที่ฉันชอบกินกระดุมหวานมัน
ไม่รู้จักเราชื่อหนู รู้ว่าเป็นทุเรียนอ่ะแต่ชะนีรู้จักอยู่มันเหม็นผิดปกติ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าหมอนทองนะทุเรียนไอ้ ทุเรียนชะนีน่ะชะนีเนาะชะนีเนาะ ชะนี กินเยอะๆเอ้ยสมอยากกิน
เต็มที่แล้ว
กินได้หลายสมใจอยากไปน้องเอ้ย
Them lettuce okay, I think. Was them lettuce ones I got you?
แล้วจะโอเค
Hmm.
ฟันก็บาง
Chicken, we'll cook chicken tomorrow, darling, or tomorrow. Or
พูดถึงมันนะกินไม่เบื่อนะ ไก่กินไม่เบื่อเนาะ กินยังไงก็ยังเหมือนเดิม กินยังไงก็ไม่เบื่อ เนื้อเนี่ยมื้อเดียวเบื่อแล้ว
ยังไม่ไหว
ฉันว่าฉันจะไปดู
My friend at work, darling. Are you on anything?
นกมาแกงคั่ว แกงคั่วนก เปลี่ยนบ้าง
เก่งคนนก
อืม
ซื้อเอานกเลยใช่ปะ
อืม
แม่ก็เอาปลามาทำนกเหรอ
เนาะก็มีแพ็คนกขายในตลาด อาหารป่า มีเนื้อเก้งเนื้อกวาง
เอาที่เราซื้อมากินกันอะนะ
อืม มีเนื้อเก้งเนื้อกวางเนื้อไก่ป่า
พี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะแซ่บ อยากจะมีพี่น้องมากินน้ำกันเนอกคือจะแซ่บหลาย
เนื้อกระต่ายมากเลยแต่ไม่
อู้ไม่เอากินนะกระต่ายไม่กิน
เคยกินไม่เคยกิน กินไม่ลง
ไม่กินนะกระต่าย
บอกถึงว่ามีขาย
มีไอ้นกพิราบไปอย่างหนึ่งอะเนาะอู้ยนกพี่จินพาย
ใช่แต่ไม่ซื้อมา
พี่จิน
เนาะพี่จินเนี่ยเขา ก็ไม่ได้เมืองนี้เขาไม่ได้มาเอาที่มันเดินเดินอยู่อย่างนี้นะ ก็เอาแบบเป็นฝูงๆกลุ่มๆหลังทะยาน
เขากินบูดพี่จิน ไปกินตามป่า
อืม
พี่จินอ่ะ
วาว
แต่ก่อนหนูก็ไม่รู้นะอ้าวทำไมมี พี่จินกับพี่ลาบก็คือพี่ลาบเลยเนาะ เห็นเมืองนี้เขากินพี่จินเนาะมันพี่ลาบเนาะ
กินนกต้องระวังมีแต่ลูกปืน
โอ้ยไอ้นกไอ้นั่นน่ะหนูกินโดน ที่ว่านกอะไรไอ้เฟ้นอ่ะ
ต้องระวัง
ไก่ปลาน่ะ
อืม
กินโดนแล้วก็ มันเป็นลูกปืนกลมๆน้อยๆเนาะ
อืมเมื่อก่อนจะซื้อนกมา เพียบเลย เขาฆ่ามันตอนมันบินเลย
อืม อืมพี่น้องเอ๋ย จับหลาย
ของยองจุดจัดจุดจัด
ไม่ได้จุกจากกับอะไรนี่ใช่ไหม
ไม่ท้องฉันเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
เป็นแก๊สป่ะพี่
แก๊ส
แก๊สเยอะเนาะ
อืมคนอ้วนเนอะ
ต้องกินโซดา กินแอนตาซินใช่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  แอนตาซินเดี๋ยวไปเมืองไทยซื้อแอนตาซินมาให้
อืมการก่อนอย่างนี้มันก็ดีตาย
กาพิกซอนนะ
อืม
มันไม่กินล่ะ ขี้เกียจใช่ไหม ใช่ กาวิกซอนเดนนี่แก้โรคกระเพาะเนาะ
ยังเม็ดก็มี
กาวิกซอนแก้โรคกระเพาะ แก้จุกเสียดเนาะ
เหมือนยาธาตุน้ำขาวบ้านเรา
บ้านเราเป็นเรื่องยาธาตุน้ำขาวเนาะ แซ่บเวอร์ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
เข้ากันเนาะน้ำกับเนื้อเข้ากัน
ฮะ
มันเข้ากันดีน้ำกับเนื้อ
วันนั้นพี่ไม่ได้กินเนาะ
กิน
โน วันนั้นพี่ไม่ได้กินที่หนูทำหนูกินคนเดียว หรือพี่ได้กินปะ
กินตอนเช้า
ใช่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 
ขนมจีนเหลือ
กินตอนเช้า
ไม่รู้ใครแก่กว่าใครไม่รู้เนี่ยตอนนี้
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย กินสองคนกันไม่มูเบากัน
นัวนัว
แต่กินผู้เดียวก็กินเอากินเอา พี่น้องก็จะบอกอย่างหนึ่งอากาศอยู่นี่นะ อาทิตย์นี้สองอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ ฝนตกทุกมื้อเลย แล้วก็จังหูเวลาตกพร้อมเลยพี่น้อง ค่อยออกนอกประตูปุ๊บตกทันทีเลย เลิกงานปุ๊บตกทันทีเลย
ลงรถเมล์ปั๊บฝนจากจากจากขึ้นรถเมล์ฝนเงียบ
หยุด เป็นบ้า
เป็นบ้าเป็นบอ
งง
เอามันน้ำจิ้ม
อีกถ้วยแล้วพี่น้อง อีกถ้วยแล้วจ้า
ตอนแรกไม่เผ็ดตอนนี้เผ็ดละ
บะแมนเข่งบะแมนปลาทูเลยจ้ะ เข่งขนมจีน นึกถึงก็ขายเนาะก็ขายจับแค่นี้เนาะ มีเยอะแล้วเนี่ย สงสารเนาะ สงสารพวกเรา ขนมจีนมันทำกินยากก็ต้องซื้อก็กิน สมัยทุกวันเนี้ยเยอะแยะเลยเนาะก็ทำมาเป็นเข่งๆเนาะ พี่น้องแม่ค้าเก่า แม่ค้าขนมจีนเก่า
เดี๋ยวนี้ทำไม่เป็นแล้ว
มีละ เพิ่นขายค่อยซื้อ
ทำเองดีเองตำเองทุกอย่าง
นี่แหละ
กรองเองหมด
เพิ่นเป็นคนขายข่อยเป็นคนซื้อซุมื้อข่อยเศร้าซื้อแล้วก็เฮ็ดกินเอง
สมัยนี้เทคโนโลยี
ซุมื้อนี้ไม่ต้องไป กินแล้ว บ่ง้อแม่ค้าแล้ว เฮ็ดกินเอง นะพี่น้องเอ๋ยแซ่บหลายพี่น้องมากินน้ำกันเด้อเจ้าเด้อเนี่ยก็เฮ็ดข่อยกินถ้วยที่สองเลยพี่น้อง แซ่บที่สุดเลย แซ่บที่สุดในโลกในสามโลก <laughs> พี่น้องอันจังไดก็ขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่เข้ามาเบิงสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง ขนมจีนเมืองนอกจ้าโอเคจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินน้ำกันได้จ้าเด้อ